ฮ้อน
ธรรมดามันบ่ฮ้อง
นี่ครับนี่
เนี่ย
พี่น้องครับมื้อนี้ผมได้มายามน้องกะปอมนะครับ หรือเชฟกะปอมที่พี่น้องรู้จัก น้องต้อนรับเป็นอย่างดีครับ มาเบิ่งครับ ว่ามีหยังต้อนรับแหน่จ้า
สวัสดีครับผมเชฟกะปอมครับมื้อนี้ไอ้ฝ่ายครับพี่ไม้ครับมื้อนี้มาล่ำอยู่
เชียงยืน
บ้านโพนจึงเชียงยืนครับก็เลยแวะมากินข้าวนำกันครับพี่น้องมื้อนี้กะสิเฮ็ดเมนูพิเศษของเชฟกะปอมให้พี่น้องได้เบิ่งครับด้วยความที่ว่าตำแตงเนี่ยครับกินกับผักซี่แซ่บบักคักมันเข้ากันหมู่เจ้าเคยกินบ่
ครับ บ่
นี่แหละครับตำแตงต้องกินกับผักซี่มื้อนี้แซ่บส่ำใดมาเบิ่งกันครับ และก็สิมีไส้กรอกอีสานครับของเชฟกะปอมครับมื้อนี้แล้วก็มีปลาส้มที่แซ่บที่สุดแซ่บคักอีหลีเดี๋ยวสิเฮ็ดให้ไอ้ฝ่ายได้ซิมครับมื้อนี้ครับพี่น้อง
โอ
แล้วก็
้
เมนูพิเศษครับปิ้งปลาสอยไข่
บ้า
เดี๋ยวมาเบิ่งว่าแซ่บบ่แซ่บอูบอกใหญ่ซ้ำแขนไปเลยเดี๋ยวผมเอามาให้เบิ่ง
ปาดโธ่
แซ่บบ่แซ่บตามกะปอมมาได้เลยนะครับมื้อนี้ช่องไอ้ฝ่ายนะครับบ่แม่นช่องกะปอมครับ
ปา เบ้ยขอบคุณครับ
บ้านคันผู้ใดนี่ครับคันผู้ใดอัน
อบน้ำ อบน้ำร้อน
อบลมร้อนครับนี่ครับ
อบลมร้อน
อ้าวมัน
บ่ต้องทอดก็ได้คันผู้ใดบ่มีเครื่องทอดครับซ้ำนี่
อบ
พี่
เครื่องอบ
ก็บ่มักอันทอดเด้พี่บ่มักกระเด็น
อบเอา
มันจังบ่กระเด็นครับ
อ่า
อืม
ของเรา
นะครับ
อันนี้คือสูตรของเราเอง
สูตรของผมเองครับ
อื
แล้วก็
ม
ก็ให้
แป้งอะไรนะโกกิเหรอ
แป้งคุกกี้แป้งทอดกรอบทั่วไปครับ
อ๋อ
ขี้เขาออกแล้วก็
เออเบิ่งวิธีทำหน่อย
คลุกแป้งเพื่อหยังเพราะว่าคันเราทอดลงไปเลย มันจะติดหนังมันจะติด
ขี้
อืม
หนังมันจะติดกระทะครับ มีสองแบบก็คือคันบ่มักแป้งเอาใบตองห่องแล้วก็ทอดทึ่งใบตองครับ
อืม
แต่คันมักแป้งกินแป้งได้ก็นี่ครับคลุกแบบนี้เลย แล้วก็เอาไปทอดครับ
กันบ่ให้มันกระเด็น
กันหนึ่งบ่กระเด็นสองหนังบ่ติดกระทะครับนี่
อ
อ
แค่นี้
ื
ืม
ครับ
นี่ที่ได้แล้วนะเนี่ย
บอดนอนอยู่นี่เด้อบักลาของแซ่บ
เจ็บเนาะเราก็ไม่เป็นแล้ว
อันดับแรกของเชฟมันต้องสะอาดก่อนครับเราเฮ็ดกับข้าวมันต้องสะอาดล้างดีเลือกวัตถุดิบดีจังซี้ไหมครับคันบ่สะอาดเราก็บ่คิดอยากเนาะไอ้ฝ่ายเนาะแม่นบ่
อันดับแรก แม่นบรรยากาศหลังบ้าน
นี่ปลาสร้อยป๊อดพู้นล่ะ
หือ
ใหญ่กว่าแขนปลาสร้อย
ป๊าดเอ้าคือตัวใหญ่แท้
ปลาสร้อย
ซอยแฮคือใหญ่คัก
ปลาสร้อย
<laughs> ปลาสร้อยหรือปลาโซ
ใหญ่บ่ ปลาสร้อยนี่ใหญ่บ่
<laughs> ใหญ่คัก
นี่พู้นน่ะแต่ละตัวนี่พี่ไข่เต็มท้อง
โอ้
นี่แหละครับได้กินของแซ่บมื้อนี้มาพ้อจังหวะ
สุดยอดเลยมาถึงจังหวะโอ้ครับ
แม่นครับ
สุดยอดสุดยอด
เคาะออกนี่
ขอออกจักหน่อย
แล้วก็
เออถ้าอะไร
เนี่ยมันก็ไม่ค่อยกระเด็นเท่าไหร่นะ
มันจะไม่ค่อยกระเด็น
อืมเพราะมันมี
นี่ใช่ไหม
ถ้ามันมีแป้งนะ
ใช่ครับ
ถ้ามันไม่มีแป้งกระเด็นหมดเลย
โอ้ยนี่ไงค่ะ
ใช่ครับแล้วก็หนัง มันก็จะ
ติดกระทะ
หนังก็จะติดกระทะ
อ่า
ไม่ถึงไม่ชอบทอดอะไรไงพี่อบเอา
ไม่ใช่นี่คือ เทคนิคมันนะ
EP หนึ่งมือหนึ่งครับ
อ๋อ
อ๋อ
อีพีละวัน
ครับ
EP ละวัน
อ๋อ
นี่ครับปลาส้ม
โอ้
ทอดแค่5 นาทีครับแล้วก็เอาขึ้นเลย
5 นาที
สวยงาม
ตีไปข้างละ3 นาทีก็ได้นะครับ เสร็จแล้วครับปลาส้ม
สุดยอด
เอง
ไส้กรอกอีสานของน้องเองนะครับ
แล้วก็ ผัด นะครับ
เบิ่งพี่น้องในขณะที่
คนติดตาม 3 ล้าน
น้ องกระปอมกำลังเฮ็ดเมนูให้เฮากิน
ที่รักเลย
มึงดู กรรมการกิตติมศักดิ์ เหมือนรายการเชฟ
นั่งรอ
ฮะ
นั่งรอแล้วนี่นี่
แบบรายการเชฟเลยเหรอ
นี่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 ต้องกล้องเขาคุณยาย
ป๊า ดโธ่ จะรอกระเรือเลย โอ้โอ้
อืม
ลองด้วยใบกระท้อน แม่นบ่
แม่นครับ
ป๊าด
เพราะว่าคันเฮา
ของธรรมชาติ
บ่ฮ้องมันก็บ่ค่อยงามครับเฮา
ก็เป็นความสวยในตัวเด้อ
มันเป็นเชฟเนาะมันก็ต้องสวยงาม นั้นเนาะตอนแห้งๆอ่ะ
ระหว่างรอครับ น้ำย่อยสดๆดี
300,000เหรอ
เอาเลย
ๆเออโอเค
ไข่เต็มท้องอันเนี้ย
ชาติงงเลย
ปัญญาเลยสินะ
ตัวละ300,000
แต่ก่อนอันนี้ยังแพงเลย
สีสันกำลัง
น้ำปลาร้ามีแหงไหมวันนี้คุณมีแหงกันหรือยัง
นี่น้ำปลาร้าเชฟกระป๋อมบ่
แม่นครับ
ยังไง ยี่ห้อยังเกาะ
มีแห้งไหม
มีแห้งไหม
แม่นครับประมาณว่าคือคนอีสานนี่ไปอยู่ไสนี่คันบ่ได้กินปลาแดกมันบ่มีแห้ง แม่นบ่มันบ่แล้วแรงแหมมันบ่แล้วคาบนะครับเฮาต้องแบบ
เอ อ มีแห้งไหม
แม่นครับ
ตำบักแตง
บักหุ่งกินกับน้ำโค้กมันยังสดชื่น
แม่นบ่
แม่นครับ แล้วก็การกินโซดาหลังน้ำโค้กหลังของแซ่บๆนี่ครับมันเฮ็ดให้เฮาบ่ท้องเสีย
อืม
อ๋อ
แม่นครับ
น้ำโซดานี่นะ
โซดาครับอิหยังก็ตามที่มีโซดาครับเวลากินของเผ็ดของแซ่บๆอะครับ
ครับ
มันจะลดการท้องเสียได้ ฝรั่งบอก
อ๋อเออเออเออ
เพราะมันเป็นกรดนะ
ใช่ครับ นี่ครับ
อืม
ไอ้ไฟมื้อนี้นี่ ตำบักแตงผักชี
โอ
ขอบคุณคร้ับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ของเสียบ
ตำบักแตงกิ
เข้าไปเลย
นเที่ยแรกเด้พี่น้อง
ตำแตง
บ่แม่นกินตำบักแตงเที่ยแรกเด้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สดสดเบิ้งสดเบิ้งนี่
ตำบักแตงใส่อันผักชีหอม ผักหอมป้อมบ้านเฮาน่ะ
บ่ว่านี่ซ้อนนี่ซ้อนนี่
ผักชีไทย นี่จ้า
เออเอาลงสิ
จ้า นี่
บ่เสียบบ่
ผักชีขึ้นจมูกเลย อืม
อืม
แบบ กลมกล่อม กินผักชี
คือว่าเข้ากันวะ
หอม
เข้า
นั่นล่ะเดี๋ยวจะกินกับถ้ากินกับปลา
เยี่ยม
แซ่บ นี่ครับนี่
เนี่ย อืม
ถูกไง
จ้ะ
นี่ครับนี่
โอ้ย
ปลาใส่ไข่
มา
อืม
พี่น้องเอ้ยครับครับครับ
อืมร้อนๆเลย
นี่ครับ เออ ทางนี้ครับ
โอ้ ขอบคุณครับ
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับวันนี้ สำหรับมื้อนี้กะ สิมีเมนู ตำแตงผักชีครับ
ครับ
มีปลาสมทอดเชฟกะปอมครับมีไส้กรอกอีสานเชฟกะปอมครับแล้วกะพิเศษเลยมื้อนี้มาถึงจังหวะ
คือจังหวะ
ได้กินเมนูปลาสอยไข่ตัวซ้ำแขนครับพี่น้อง
โอ้ย
อยากรู้ว่าไงซ้ำใดไข่มันนะครับนี่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ผมให้พี่น้องเบิ่ง
มีใครวะล่ะมีใครวะ
นี่ครับ
โอ
เพีย้
ยเบิ่งไข่ดูชาติ
เบิ่งไข่ครับเขาไม่ไก่เลยครับนี่ พูดเหรอ
ไข่ทุกตัว
อ๋อไข่ทุกตัวครับคัดมาแล้วไข่ทุกตัวครับ
คัดมาแล้วโอ
แมนอันนี้เป็นปลาหมู่บ้านเด้อเพราะเป็นปลาธรรมชาติครับอันนี้เป็นปลาหมู่บ้านเขาเจ้า
้ อ๋อ
ให้คนจับให้คนไปลงแห
อ
โอ
ครับแม้น
ืม
ครับครับ
กะนี่แหละครับขันธรรมชาติกะเฮาสิบ่ค่อยไปเอามากินเพราะว่าให้มันออกลูกออกไข่แต่ว่าอันนี้เฮาเอาปลาธรรมชาติให้เฮาปลาให้บ้าน
ครับ
นี่นะครับลองชิมเบิ่งกับ
ไปบ้าน
ครับ
ตำแตงเลยนะครับ
โอ้
enjoy ครับมื้อนี้ครับ
สุดยอด
เรียบร้อยครับผม
โอ้ขอบคุณน้องไส้หลายๆ
ขอบคุณเชฟมาก
ปะโต้ปะโต้
ขอบคุณเชฟกระปอมมากมาก
อ่ะขอบคุณครับพี่น้องครับขอบคุณแฟนครับปล่อยฝ่ายน้ำเด้อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ผู้ใดบ่ได้กดติดตามมันน้องชายผมครับของเพื่อนหลายอยู่แล้วล่ะเขาไปเบิ้งอีก
คนติดตาม 3 ล้านกว่า
นะครับเพิ่นเฮ็ดแนวกินดีดี นะครับพี่น้องครับ
ให้เพิ่มขึ้นเยอะ
อันนั้นเซฟกระปอม อันนี้ตั้งชื่อให้ผมหน่อยผมเผื่อผมได้ทำเมนูอาหารเหมือนน้อง
เป็นเชฟกระโปงแล้วกัน
บอเชฟกิ้ง
เซฟกระโปก
อันนี้เชฟกระปอม
เออ
อันนี้เชฟกระทั่ง
กระปอมกับกระทั่งเอาวันนี้ต้องขอบคุณน้องหลายๆล่ะ
ครับไอ้ขอบคุณหลายๆ
จ้า
ๆขอบคุณคร
ครับที่แวะมาหาครับ
ขอบคุณครับครับครับ
ับขอบคุณครับ
ก็ขอให้ไอ้ประสบความสำเร็จขึ้นน้องคือกันครับมื้อนี้มาเติมใจนอกจากมากินข้าวให้เติมใจสอนแนะนำความรู้ให้
ครับ เติมใจ เติมใจ สิ
เพราะว่าอ้ายก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วแค่บ่ทันได้ต่อยอดให้มันหลายกว่าเก่าซื่อ
ครับ
ขอให้นอนหลับได้เงินตื่นขอให้นอนนอนอันนี้ก่อนนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินล้านเอาให้ร่ำๆรวยๆได้
เออรับ เออ สาธุสาธุคือกันครับล่ะครับขอบคุณครับ
สาธุ น้องไทยลำลำรวยๆขึ้นไป หลายๆกว่าเก่าเด้อ
สาธุครับไปเชิญครับกินข้าวเฮ้าหมูแดง
มาบัด
อ่า
นั่นแล้ว
อันนี้ไข่นะครับ
เปิ
เพราะว่ามันมีปลาพี่ก็
มันแซ่บเนาะ
ดเบิ่งดู
อันนี้มันอร่อยมันก็สดเท่านั้นนะครับ
กินปลานั่นแล้ว
กินบ่เบิดห้อยอ้ายอีกต่างหาก
ห่อ
กินน้ำทางบัดนี้
แมนครับ นี่แหละเขาเอิ้นห่อเขาสู้กันกิน
กับไก่แม่ไข่
ห่อเขาก็จะเอาฝากซี่ห่อเขานำทรง
เออ
นี่แหละมาบ้าน
ผู้เอาฝากซี่
มาบ้านนี่บ่อืดปลากิน
ครับ หาป่าดิ
บ้านนี่หาปลาเด้
หา